โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีการ DeadPowerGamer ครับ อยู่กับผมในพีนะครับในเกมที่เราชมก็คือ DmC Devil May Cry เอ้ยคายเออเฮีย โอเคเดี๋ยวมาดู shop กันนะเอ้ยเราจะมาอัปเกรดซื้อของอัปเกรดก่อนแล้วกัน อันนี้คงไม่มีตังค์ที่จะซื้อแล้วนะครับ ก็มาดูอาวุธที่จะอัพละกันนะลูก เอ่อจะมาอัพ อันนี้เดี๋ยว อัพเนี่ย โอเค ไป start mission start mission ใหม่เลย ไม่ continue checkpoint ครับ ชีวิตเนี่ย มันต้องเริ่มใหม่ โอ้ย อืม จำที่นี้ได้ไหม ใช่จำจำ
Mother's
แม่เคยพาเรามาที่นี่
Tell me everything.
บอกฉันมาทุกอย่างเลยเอา
Humans have always been here.
แป๊บนะ แป๊บ
Always been evil. They've always been demons. And they've always been at war. Nine millennia ago, one demon rose through the ranks to take power over the dark horde. Strongest, most cruelest of them all, Mundus. But Mundus did not rise alone. His right hand was his most trusted lieutenant, Sparta. Sparta. Because Sparta betrayed him. He fell in love with an angel, Eva. The secret union between the angel and the demon was conceived.
อืม
That would became new life. The boy.
อืม
You and I. A hybrid of the boy and angel of
นะ
When Mundus learned of Sparta's betrayal, his fury knew no limits. He hunted the lovers down.
เออ
Sparta, he commanded one.
อืม
Endless passion and pain.
ครับผม
But even as Eva was destroyed,
อื ม
Sparta was imprisoned for eternity, which means that the seed for the revenge of her enemies sown. Because according to legend, the only beings able to slay a demon are angels,
อืม เนฟิ ลิม
hybrid of angel and demon.
อ๋อ เป็นการผสมผสานระหว่าง เอ่อ นางฟ้า เออ เป็นทางสวรรค์และก็นรกนะครับ ผสมกันไปได้ไงไม่ได้
Mundus believed in only one truth.
เออ แป๊บนึงแล้วกัน มากินน้ำก่อน
Seed should be hidden well. Sparta armed his sons. The rebellion Dante. The Yamato, or Virgil. So, Olympus killed God, King Yes. And the Yashiro angel from the demons. Demon father, angel mother. We are Nephilim. The only ones that can slay the Demon King. Get out. Spider. You're being dragged into limbo. I'll find Kat. She'll get you out. Stand firm.
โอเคมาละมาละมาละแม่งพอดีเลยพอดีเลยนะมึงอื้อหือพอดีเลยพอดีเลยพอดีเลย มาเคลียร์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 มึงมาเคลียร์อู้อู้ข้างหลังก็เยอะไปนะลูกแต่อันนี้ก็น่าสนใจอืมอืมมากันเยอะแท้อืมเสียงเอาไปแล้วครับเออเฮ้ยเขียวๆอ่ะเอาอือหือเลื่อยหน้าสะบัดเป็นตัวที่ผมเกลียดมากในในซีรีส์ The Resident Evil ถ้าเราทำท่านี้ใส่มันตอนที่มันจะทำเรานะเราดูเรามาดูกันจะช่วยได้ไหมตายก่อนเราโดบอกแล้วดาบกูอัพเต็มแล้วโดนั่นเตะทางนี้โอเคเราจะมาทำลายตรงนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บอืมไม่จะขึ้นไม่เอาไอ้เชี่ยเออแม่งฟันแม่งอืมอืมอืมฟันแม่งจบเรื่อง เงานอกลู่นอกทาง ไม่ข้าจะนอกลู่นอกทางอะนะ หมั่นไส้ผีตัวนั้นมากเลย หมั่นไส้หมั่นไส้ อะไรอะไร โอเค นี่ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ไปลงแค่นี้แหละ ไปกลับ อืม ว้าว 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 ข้ามมาได้ไหม
Find another way.
จะหาทางอื่นมากัน เฮ้ยเฮ้ยอืมหนึ่งตัวลูก เกียร์นะมึงซ่อนนะ ฮู้ อ่าอีกแล้ว จะเยอะไปไหน จะเยอะไปไหน อือหืออือหืออือหือ หลับไปเลยสุดยอดคอมโบ อืม ดูแล้วกัน มันบังได้นะ เห็นนะ แต่ต้องชาร์จให้สุดนะครับ อืม ปล่อยเอาไป ทนไม่ไหว Come closer มาใกล้กว่านี้ นะไอ้หนู อ่า เยี่ยม ใครในนี้ก็อาจจะมีเป็นพวก ประตู ไม่ก็ให้เก็บพวกไอ้ ไอ้พวก ที่มันยังมีชีวิตอยู่พวกนี้นะครับ ทางเนี้ยล่ะ จะขึ้นยังไงวะ อืม อืม มีเหี้ยเลย ไป มึงมาทำไอ้กูกำลังจะไปเลย อืม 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 ไป ตาย เยี่ยม เปิดประตูสิลูก อ่า โอเค ตรงนี้ใช่ไหม โอเค เกียน <laughs> เคลียร์ผ่านได้ได้อะ ไป
Another blue rose.
อืม ไม่ถึง ได้เฉย เนี่ย เป็นที่มาของพลังใหม่ นะครับ โอ้ย กลับมาสู่โลก อย่างนี้เรียนรู้พลังใหม่ อีกแล้วนั่นเนี่ยเรา เราจะเรียนรู้พลังนี้ไป ไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ กลับมาละ อืม อืม ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะสอนพลังอยู่ว่าใช้ยังไง ว้าว พลังนี้ก็ใช้ดีซะเหลือเกิน ผมโคตรชอบเลย อืม ที่มันเร็วๆอ่ะ ไม่ชอบช้าๆ เอื่อยๆ เหมือนพลังปีศาจนะครับ มัน มันช้าๆ เอื่อยๆอ่ะ มันกากๆถูกๆพ่อทำได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ ให้เรากด กด สเปซบาร์กับ เอ่อ คิว ค้างนะครับ อืม แล้วก็ฟิว อืม ยังหล่อ ไม่ถึงก็อย่างนี้ก็ได้นะลูก โอเค อืม ไม่จริง มานี่ อ่า โอเค เรียนรู้ไว เล่นแล้ว <laughs> โอเค อืม มาซ่อนที่ทำไมอะนะฮะ โอ้ย เมื่อกี้คือ ถ้าบางทีภาพไม่แบบหยุดไปอะไรเงี้ย ก็คือ ออกไปดูว่า ไอ้นั่นอะมันเป็นยังไงนะครับ ไอ้เขาเรียกว่า ไม้อะมันติดอยู่หรือเปล่า เพราะตัวผมชอบไปโดนสายไม้ใช่ปะล่ะ สายไม้ไม่ก็หลวมอยู่แล้ว โธ่ โธ่ถัง ได้พลังใหม่แล้ว หนูบินได้อ่ะ อืม มาเคลียร์แล้ว เพราะฐานเป็นหนู เป็นหนูบินได้ เข้าได้ไหมเนี่ย สะท้อน damage ไม่ทัน ไม่ทัน มึงก็อย่าเสือก อื้อหือ หลบแบบปีศาจ อืม อืม อ่า ทำอะไรกันอ่ะ อืม ซื้อคอมโบ อืม เออ เราไปซัสเยคอมโบ มึงอะ อืม เยี่ยม ปั่นธนู หลบแป๊บ แค่นั้นแหละ โอเค ตาย พอเลิกจบ บาน คือตรงเนี้ยมันมีทางใช่ปะล่ะ ไปต่อเลยโท ไม่ไปอะลูก เราจะบุกไปยังไอ้ประตูนะ ว่าเปิดได้เปล่า โอเค ไปดูกัน เอาตก shit It's a fucking shit ประตูไหนวะ อ๋อ นี่นี่อ่า เอเจนต์คีย์เปิดได้ด้วย อืม ไปลูก เอาลูกนอกทาง Enemy save from enemy. Enemy only take away from an enemy. ยากนะ ยากนะ มันต้องเหลือไว้สักตัวหนึ่งอ่ะ อืม อยู่กับกูนี่แหละ มึงอ่ะ มึงอะอยู่กับกู โอเค เคลียร์ ผ่านนี่เชี่ยเกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว กู เกือบแล้ว ไปเอาสิลูก วู้ ปุ๊บ อืม ชิป อืม เฮ้อ ดันเต้คิก ตรงนี้นะครับ ให้ใช้ ability พิเศษที่เคยได้มานะ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ อืม แม่งพอดี กูว่าไม่ใช่หรอก คงไม่ถึงนะครับ มันเบอร์ไป
Silver Sack Tower.
Silver Sack Tower
Powerful investment.
ตึกที่มีพลังมากที่สุด Visit Bank
Yeah, I
ซี อี โอ Car Rider
Nothing of the darkness. Then, control.
อืม
Trust. Ongoing
อืม
Satellite
อืม อืม อ๋อเหรอ แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันอยู่ในมือนายอ่ะ น้ำของมัน วิสาดวิน้ำนะ มันโอเค มัน มันไม่มีเอฟเฟกต์กับพวกเรานะ แค่กับพวกมนุษย์ เราแผนคืออะไรอ่ะ นั่นอ่ะ ประตูนรก
Which Mundus draws power.
ที่มันดัดเอาพลังมา ถ้าเขามีเขาเชื่อมต่อกับไอ้นั่นอ่ะ จะไอ้นี่นะครับ เราเราจะทำยังไง Get attention
Hit him where it hurts. Let his anger loose.
เราทำให้เขาเจ็บ ให้เขาออกจากนั้น คือถ้าข้ามมันได้เราต้องเอาเขาออกจากประตูนรก ถ้าทำอย่างนั้น ทำให้เขาโกรธ
The rapture together
อืม จะทำอะไรก่อนนะครับ ทำเต้แม่งทำหน้ากวนตีนตลอดทั้งเกมไอ้จริง วู้ เอส เอส โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอจบ part นี้ไปก่อนนะฮะ พบใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ